ถามว่ารู้สึกยังไงในความเป็นลูกมันก็มีมุมหนึ่งที่เรารู้สึกเสียใจนะ
อืม
แต่พอหนูมองย้อนกลับไปว่า จริงๆตั้งแต่เด็กหนูก็อยู่กับยายแล้วก็แม่มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืมอืม
หนูโตขึ้นมา3 ขวบ ครอบครัวหนูไม่ได้เป็นครอบครัวที่พื้นฐานอบอุ่น พ่อแม่แยกทางหนูอยู่กับยายกับตาเท่านั้น ดังนั้นถ้าต่อไปต่างคนต่างอยู่ พ่อก็ไม่ได้จากหนูไปไหนนะ
อืม
พ่อก็ยังอยู่เป็นพ่อให้หนูอยู่ดี
อืม
ต่างคนต่างอยู่ในที่นี้คือหนูก็อยู่จุดเดิมหนูก็โตมาดำเนินชีวิตแบบเดิมเท่านั้นเอง หนูไม่เคยเคลียร์นะคะเพราะว่าเรื่องน่ะ เรื่องมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแต่ว่าด้วยความที่คนนู้นมาพูดอย่างหนึ่งคนนั้นมาพูดอย่างหนึ่ง
อืม
กลายเป็นเขาฟังทางคนอื่นหนูไม่ได้หมายถึงว่าพ่อฟังทางพี่ปอนะคะหนูหมายถึงว่าพี่ปอกับพ่ออาจจะฟังมือที่สามคนนั้นแบบนี้หนูได้ยินมาแบบนี้แล้วต่างคนต่างเฮ้ย
เออ อืม
มันเหมือนแบบ คนรักกันคนเคยรักกันอยู่อะแล้วรู้สึกผิดหวังกับ การกระทำที่คนอื่นมาบอกว่าคนที่เรารักอะ
อืม อืม
เขาทำเราแบบนี้
อืม
เจอค่ะเจอตามงานก็สวัสดีค่ะเจอก็สวัสดีทักทายกัน
อืม อืม
ปกติไหมมันอาจจะไม่ได้ปกติ 100% เหมือนเมื่อก่อน
อืม
เพราะว่าด้วยเรื่องราวที่มันเกิดมามันค่อนข้างที่จะกระทบจิตใจ หลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตัวหนูเองในฐานะลูกพ่อในฐานะพ่อ แม่ในฐานะที่หัวอกของคนเป็นแม่ที่ลูกถูกกระทำมันคือทุกอย่างมันกระทบไปหมดไหนจะยายอีกอะไรอีกดังนั้นความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเดิม 100% ค่ะเพียงแค่รอวันเวลาเพื่อที่ให้มันเยียวยาตัวของตัวมันเองให้มันดีขึ้นค่ะ ถามว่าเคลียร์หรือเปล่าก็คือ
ได้พูดคุยปะ
พูดแค่ครั้งเดียว
อืม
หนูจะไม่ได้พูดเยอะ
อืม
พูดแค่ครั้งเดียวก็คือหลังจากที่คุณพ่อโมโหใช่ไหม
อืม
ว่าต่อว่ามาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็คือจะพูดกลับแค่ครั้งเดียว
อืม
ส่วนการตีความหรือว่าอะไรต่างๆหนูก็ไม่ทราบว่าเขาตีความแบบไหน
อืม
ใช่แต่ในข้อความที่หนู ตอบกลับไปเนี่ยก็จะมีประมาณว่า พ่อเลี้ยงหนูมา พ่อน่าจะ เชื่อใจและรู้อยู่ว่าตัวหนูเป็นยังไง
อืม ใช่
ใช่แค่นั้นแต่ว่าประโยคแบบเนี้ย พ่อเขาอาจจะคิดว่าหนูไปแข็งกร้าวหรือก้าวร้าวอะไรแบบนี้มากกว่าจริงๆเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนู
อืม
ตั้งแต่แรก
อืม
ซึ่งหนูก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่า มีปัญหาอะไรกันมา คือหนูเข้ามาปุ๊บหนูก็รับรู้แล้วว่าเกิดปัญหาขึ้นแต่ทีนี้ มันด้วยความที่ หนูเป็นคนใจร้อนด้วย
อืม
และหนูก็เป็นคนที่ค่อนข้าง รักแม่กับยายมาก รักแล้วก็หนูรู้สึก อยากปกป้องแม่แค่นั้นเองค่ะ มันก็เลยทำให้เรา อาจจะใจร้อนไปโดยที่ ไม่ได้นึกถึงจิตใจของพ่อว่าเขาจะรู้สึกยังไงถามว่าหนูเป็นฝ่ายถูกกระทำไหมหนูไม่ได้มองว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ คนทั้งสองคนสองฝั่งที่ทะเลาะกัน
อืม
จะต้องมี เหตุผล ของตัวเองในใจ
อืม
ฉันถูกฉันอย่างนี้ฉันจะยืนอย่างนี้เธอจะยืนอย่างนี้ดังนั้น มันเป็นการที่เราไม่เคลียร์และไม่หันหน้ามาคุยกันซะมากกว่า
อืม
มันเลยทำให้เรื่องราวมัน บานปลายแล้วตัวหนูเองหนูยอมรับว่าหนูค่อนข้างที่จะ ใจร้อน แล้วก็เป็นคนที่พอรู้อะไรแล้วเนี่ยมันเก็บไม่ได้หนูจะพูดเลย
อืม
เลยทำให้ไปกระทบ จิตใจพ่อ
เยอะ
ถามว่าเคลียร์หนูก็อยากเคลียร์นะแต่เคลียร์เพื่ออะไร
อืม
ถ้าเคลียร์แล้วจบ คือจบ ไม่ใช่เคลียร์เพื่อการที่จะหาว่าเธอผิดฉันผิด คนนี้ถูกคนนี้ไม่ใช่
อืม
หนูมองว่ามันไม่ใช่เป็นการเคลียร์อันนี้มันเหมือนเป็นการสาดโคลนเข้าหากันดังนั้นถ้าสิ่งที่ดีที่สุดคือการเงียบ ก็เงียบไป
อืม
เพื่อความสบายใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูก็เคารพในการตัดสินใจของพ่อ
อืม
ครั้งสุดท้ายที่พ่อบอกว่าต่างคนต่างอยู่ ดังนั้น ถ้าพ่อสบายใจแบบนี้ก็คือหนูไม่ขัดความสบายใจค่ะ ถามว่ารู้สึกยังไงในความเป็นลูกมันก็มีมุมหนึ่งที่เรารู้สึกเสียใจนะ
อืม
แต่พอหนูมองย้อนกลับไปว่า จริงๆตั้งแต่เด็กหนูก็อยู่กับยายแล้วก็แม่มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืมอืม
หนูโตขึ้นมา3 ขวบ ครอบครัวหนูไม่ได้เป็นครอบครัวที่พื้นฐานอบอุ่น พ่อแม่แยกทางหนูอยู่กับยายกับตาเท่านั้น ดังนั้นถ้าต่อไปต่างคนต่างอยู่ พ่อก็ไม่ได้จากหนูไปไหนนะพ่อก็ยังอยู่เป็นพ่อให้หนูอยู่ดี
อืม อืม
ต่างคนต่างอยู่ในที่นี้คือหนูก็อยู่จุดเดิมหนูก็โตมาดำเนินชีวิตแบบเดิมเท่านั้นเอง ตอนเด็กๆคิดนะคะแต่พอโตมามันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วพอเรา โตขึ้นอะเราได้เรียนรู้ชีวิตเราก็ได้รู้ว่า มันไม่ได้สวยหรูแล้วก็มันทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเรา หนูไม่เคยเคลียร์นะคะเพราะว่าเรื่องน่ะ เรื่องมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแต่ว่าด้วยความที่คนนู้นมาพูดอย่างหนึ่งคนนั้นมาพูดอย่างหนึ่ง
อืม
กลายเป็นเขาฟังทางคนอื่นหนูไม่ได้หมายถึงว่าพ่อฟังทางพี่ปอนะคะหนูหมายถึงว่าพี่ปอกับพ่ออาจจะฟังมือที่สามคนนั้นแบบนี้หนูได้ยินมาแบบนี้แล้วต่างคนต่างเฮ้ย
เออ อืม
มันเหมือนแบบ คนรักกันคนเคยรักกันอยู่อะแล้วรู้สึกผิดหวังกับ การกระทำที่คนอื่นมาบอกว่า
อืม
คนที่เรารักอ่ะ
อืม
เขาทำเราแบบนี้
อืม
เหมือนแค่เกือบจะได้คุยค่ะแล้วมันก็มีปัญหาขึ้นก่อนเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเรื่องอ่ะพ่อเขาก็เครียดเหมือนก็เครียดแล้วก็บอกเรื่องราวหนูประมาณนึง
เออ อืม อืม
หนูก็เลยคิดว่า ก็เคยคุยกับพ่อนะว่าพ่อมันน่าจะต้องมีมือที่สามหรือเปล่า
อืม
มีใครมาปั่นอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่ทีนี้มันยังไม่ทันได้คุยกันเคลียร์กันจนจบหนูก็ไปเห็นข้อความบางอย่าง
อืม
เลยทำให้รู้สึก ไม่พอใจ แล้วก็มีการแสดงพฤติกรรม ออกไปให้เขารู้ว่าเรารู้แล้วนะว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้
อืมใช่ผมโพสต์ไป
โพสต์เฟซไป ก่อนหน้านั้นที่หนูจะโพสต์คือเรามีงานกันแล้ว
อืม
มีงานหนูก็เข้าไปทักทายทุกคนปกติแต่หนูรู้สึกว่าทุกคนไม่ได้ปกติกับเราไม่ได้ปกติกับแม่เราไม่ได้ปกติกับยายเรา
อื ม มีการแสดงออกที่ไม่เหมือนเดิมไม่ปกติอืม
ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ปกติแล้วเราก็น้อยใจแล้วด้วยหลายๆอย่างฟังคนนู้นมาคนนี้มาเจอข้อความเห็นเองเราก็เลยเอาเลยโพสต์เดียว คิดถึงอยู่ตลอดค่ะ
อืม
คิดถึงอยู่ตลอดไม่ได้โทรเลยค่ะ
ไม่โทรเลย
จริงๆก็ได้เจออยู่แล้ว
ก็ได้เจออยู่แล้ว
ใช่ทุกอย่างหนูตอนณจุดนี้หนูยังไงก็ได้
อืม
หนูใช้ชีวิตอยู่กับยายอยู่กับแม่อยู่กับงานให้มีความสุขเท่านี้
อืมอืม อืม
ส่วนพ่อหนูรักพ่ออยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้รักน้อยลง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเกลียด
อืม
ไม่รู้สึกว่าฉันไม่อยากมีพ่อแบบนี้
อืม
หนูยังรักพ่อเหมือนเดิมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พ่อ
อืม